วิทยา เออ ทั้งสั้นละเออ
ผมได้ไหมผมได้ไหม
ได้ผมได้อยู่ได้อยู่เออ เออโอบไหล่หน่อยนิดนึงมือฝั่งนั้นเออ
หนูมอง หนูหันมองอารมณ์นิดนึงเอออย่างนั้นแหละลูกเออ
เออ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 แม่เขาแต่งงานมาแล้วเออเออฟังแม่
เออ โอเค โอเค เออแบบนี้แหละ
เออเออเออฟังแม่
ถามว่าเมื่อนี้ครบ1 ปีแล้วลองเล่าความรู้สึกในใจดูจากเรามาอยู่ไทยเป็นจังได
จากลาวมาอยู่ไทยบ่
เออ เออ
จากลาวมาไทยรู้สึกว่า
อบอุ่นบ่
ฮักผู้หญิงขึ้นหลาย
ฮักผู้หญิงคนนี้หลาย
แม่
โอ้
แม่ไปบนแสง
จังไหนต่อบัดนี้
หักแล้วจังไดต่อเอา
ฮักแล้วจังไหนต่อบัด
มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษมื้อหนึ่งเนาะที่แบบ ปล่อยมาโดนแล้วความรู้สึกแบบว่า
เออ
มันอาจจะแม่น มั่นหมายอยากมั่นหมายไว้ละ
มั่นหมาย
แม่นมั่นหมาย
มั่นพี่เนี่ยนะ
บ่
บอก
มั่นผู้นี้มั่นผู้นี้
เอ้าว่าแมันบอกพี่เว้ย
เอามั่นผู้นี้
เอามีอย่างที่บอกเขา
ว้า
เดี๋ยว
ว
อุ้ย
โอ้มีเลเซอร์ด้วย
อ้า เดี๋ยว เอาอย่า
เอาอย่าก็ได้ยินกล้าว่าอย่างนะพูดกับเขา
เธอแต่งงานกันนะ
เดี๋ยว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 เอาไม่แม่หูบ่ดี
อุ้ยแม่กันนะ
แต่งงานกันเด้อ
ป้าน้องกูแม่กูไปเป่าเอาตั้งแต่
ว้าว
เอามาแต่ใส่นั่นน่ะ
เราไปงมแน่ๆเมื่อกี้เนี่ย เอาก็ดีแท้
พี่ได้ไหมน่ะ
แฟนสั่ง
ภาพกล้องใหญ่ได้ไหม น่าจะจับแสงยากนะพี่ เอาหนูอยากได้ feel ธรรมชาติที่สุดเลยอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
อ๋อนี่ไงนี่ไงแป้ง ทำไมกล้องพี่มืดจังวะ เยอะ อ่ะ อ่ะ
ได้ไหม
ลูกพันจุดนั้นไม่แล้วอยู่
เอาล่ะมันรู้สึกว่า เอา จูบลูกจูบซ้อมจูบกันซ้อมจูบกัน
งั้นนะ
ต้องจุกอ่ะ
คนร้องไห้มีคนร้องไห้ด้วย
เรื่องอ่ะ
เห็นไหมทุกคนอยู่ครบเลย
เรือมาพอดีเร็วลูกเร็วเร็ว เออเรือมาพอดีเลย มองกันรีบมองกันรีบมองกัน มองตากันมองหน้ากันเร็วย่ามองหน้าเร็วเรือกำลังมาข้างหลังอ่ะเออ
เอาล่ะน้อง จะเอาผัว น้องจะได้ผัว ไป
ยังไงนะแม่
น้องจะได้ผัวแล้ว โอ้
เนาะ